สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณิชชา กรรณวัฒน์เลขที่ 6 ห้อง 228 คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงชนิดของเซลล์ประสาทโดยจำแนกตามรูปร่างค่ะ ซึ่งถ้าจำแนกตามรูปร่างหรือจำนวนใยประสาทที่ยื่นออกมาจากตัวเซลล์นะคะ จะจำแนกได้ 4 ชนิดค่ะ ได้แก่เซลล์ประสาทขั้วเดียว หรือ unipolar neuron 2 เซลล์ประสาทขั้วเดียวเทียม pseudo unipolar neuron 3 เซลล์ประสาท2ขั้ว bipolar neuron 4 เซลล์ประสาทหลายขั้ว multipolar neuron ค่ะ ซึ่งเซลล์ประสาทขั้วเดียวนะคะ จะมีเส้นใยประสาทแยกออกมาจากตัวเซลล์เพียงเส้นเดียวก็คือแอกซอน เจอในเซลล์ประสาทหลังฮอร์โมน เซลล์ประสาทของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังบางชนิดค่ะ 2. เซลล์ประสาทขั้วเดียวเทียม เป็นเซลล์ประสาทที่พัฒนามาจากเซลล์ประสาทสองขั้วในระยะ embryo จากนั้นส่วนต้นของใยประสาทสองขั้วมาเชื่อมติดกัน จะทำให้ได้เซลล์ประสาทที่มีใยประสาทแยกออกมาจากตัวเซลล์แค่หนึ่งเส้นใยแต่จะแตกออกมาเป็นสองเส้นใย เส้นหนึ่งปลายแตกแขนงไปทำหน้าที่นำกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์ หรือว่าทำหน้าที่เป็นเดนไดรต์รับความรู้สึกจากส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ ซึ่งจะส่งผ่านไปยังเส้นใยแอกซอน ได้แก่เซลล์รับความรู้สึกที่มีตัวเซลล์อยู่ในปมประสาทรากบนของไขสันหลังค่ะ 3. เซลล์ประสาทสองขั้ว เป็นเซลล์ประสาทที่มีใยประสาทแยกออกมาจากตัวเซลล์2เส้นใย ซึ่งเส้นใยหนึ่งก็คือเดนไดรต์ส่วนอีกเส้นใยก็คือแอกซอนค่ะ เช่น เซลล์ประสาทบริเวณเรตินา เซลล์รับกลิ่นบริเวณเยื่อบุโพรงจมูก แล้วก็เซลล์รับรู้การทรงตัว แล้วก็เสียงในหูชั้นในค่ะ ต่อมาชนิดที่ 4 ก็คือเซลล์ประสาทหลายขั้วค่ะ เซลล์ประสาทหลายขั้วส่วนใหญ่จะมีเดนไดรต์แยกออกมาจากตัวเซลล์มาก แล้วก็มีแอกซอนแค่หนึ่งเส้นใยตัวอย่างของเซลล์ประสาทหลายขั้วนะคะ ได้แก่เซลล์ประสาทประสานงาน และเซลล์ประสาทสั่งการ ซึ่งจะพบในสมองไขสันหลัง แล้วก็ปมประสาทอัตโนมัติค่ะ